สวัสดีจ้า เสร็จแล้ว นี่คือน้ำมันหญ้าเอ็นยืด ได้หลายเด้นี่ ประมาณน่าจะ 5 ลิตรได้ เดี๋ยวตอนนี้ได้เป็นน้ำมันแล้ว เดี๋ยวมื้อ เอขาดยาหม่องมีแล้ว ที่ขาดเนี่ยจะเป็นวาสลีน แต่ว่าสั่งไว้แล้ว เดี๋ยวให้หมู่ซื้อไว้ถ่าแล้ว เดี๋ยวคิดว่ามื้อใดว่างก็จะเริ่มเฮ็ดได้ มื้อนี้เฮ็ดก็เฮ็ดน้ำมันหญ้าเอ็นยืดไว้แล้ว พร้อมที่จะเฮ็ดยาหม่อง ขอบคุณจ้าที่ติดตาม เคี่ยวน้ำมันหญ้าเอ็นยืด เสร็จแล้วเดี๋ยวไว้ถ้าเฮ็ดยาหม่อง โอ้ย จะได้มีน้ำมันใช้แล้ว เป็นการกรองนะ กรองน้ำมันหญ้าเอ็นยืด โอ้ย สีสวยเชียว อันนี้ใช้น้ำมันจากน้ำมันที่เคยทำน้ำมันจากเมล็ดกุหลาบป่าเนาะ เอามาทำก็จะมีสรรพคุณพวกทำให้ผิวสวย ทำให้แบบผิวชุ่มชื่นอย่างนี้ แล้วก็เราก็เอาน้ำมันจากที่เราทำสกัดจากเมล็ดดอกกุหลาบเนาะ กุหลาบป่า ก็มาสกัดอีกทอดหนึ่ง ก็จะเป็นจากน้ำมันกุหลาบป่ามาเป็นน้ำมัน บวกมาเป็นน้ำมันหญ้าเอ็นยืด จัดไป สวัสดีจ้า มาแล้ว น้ำมันหญ้าเอ็นยืด เฮ็ดเมิดมื้อเลยเด้อมื้อนี้ นี่ ได้ละ สวยมาก แต่ว่าของเอ เอใส่น้ำมันที่เฮ็ดจากหมากกุหลาบป่า มันก็สิมีสรรพคุณของมันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เอามาเพิ่มสรรพคุณเป็น มาเฮ็ดใส่กับหญ้าเอ็นยืด หญ้าเอ็นยืดก็มีประโยชน์หลายอย่างคือกันจ้า เดี๋ยวก็รอเบิ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้เอขาดอยู่ก็คือวาสลีน แต่ว่ายาหม่องมีแล้ว น้ำมันได้พร้อมแล้ว ขาดอยู่อย่างเดียวคือวาสลีน ถ้าได้วาสลีนมาเดี๋ยวก็จะเริ่มเฮ็ดได้เลยยาหม่องจ้ะ ก็ดีใจเด้ ได้หลายพร้อมเด้มื้อนี้ อยากเอากลับบ้าน <laughs> อยากเอากลับสารคามนำ เนี่ย ขวดบักใหญ่เด้นี่ ขวดนี่จำบ่ได้ซื้อมา มันเป็นเขียนว่า 2 ลิตร หรือ 1 ลิตร หรืออิหยังบ่รู้ น่าจะ 2 ลิตรแหละ อันนี้ลิตรหนึ่ง เนี่ย อยู่นี่ก็น่าจะประมาณ 5 ลิตร 6 ลิตรหรือมั้ง ได้หลายอยู่จ้ะ หลายเติบ รอชมเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดยาหม่องไว้ถ้าฝากพี่ฝากน้อง ฝากหมู่ฝาก นี่ล่ะ เพราะว่าว่าง <laughs> วันหยุด หยุดก็เฮ็ดไป จ้ะ ขอบคุณที่ติดตามนะจ้ะ ขอบคุณที่รับชม